บึนบิงบิงบึนบึนบิงบิงเรามาแล้วบึนบึน
อ้าวเด็กๆทำอะไรกัน
ล้างรถ
ล้างรถเหรอโอ้โหล้างรถหรือว่าเล่นน้ำเนี่ยทำไมน้ำมันกระจัดกระจายขนาดนั้นล่ะ อ้าวถูถูเอาพนักงานถูก็ถูไป
ปีปีปี
พนักงานรดน้ำรดน้ำก็รดไปเอาเต้นไปด้วยรดไปด้วยโอ้โหอาบน้ำไปด้วย
ปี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  อ้า ว
สนุกเลยสนุกเลยเอาล้างรถเอออย่ามัวแต่เล่นสิต้องล้างรถ
ปี ล้างรถเหรออะไรกันแน่
อืมล้างรถหรือว่าทำอะไรกันแน่ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ไปสตาร์ทเครื่องก่อน สตาร์ทเครื่องอีกแล้ว
ระวังลื่นนะระวังลื่นตกนะลูก
ครับครับสตาร์ทเครื่อง โอ้เราสตาร์ทไม่ติด ที่จริงมันยังไม่ได้เสียบกุญแจ
เร็วลงมาเดี๋ยวจะตกเร็ว ล้างรถเฉยๆ
อันนี้คือที่หมุน
นี่ครับน้องนิชากำลังกำมาคอมเมนต์ถูใหญ่เลยนะครับโอ้โหรถหน้าฟังใหม่กิ๊บเลยครับนี่ สะอาดเลยเยี่ยมเลยสะอาดเยี่ยมเลย ระวังมันหนีบมือนะพี่กิตนะระวังลูก
เช็ดเลยอ้าวไม่อยากไม่อยากให้เหรอ ดีอยากให้ดีอยากดีอยาก สวยเอี้ยงเลยสวยเอี้ยงเลย จบป่ะ
เด็กก็สนุกสนานกันใหญ่เลยครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะ
น้ำจะหมดถังไหมเนี่ย
เออน้ำจะหมดถังไหมเนี่ยไม่รู้ว่า จะล้างรถหรือว่าจะเล่นน้ำกันดีนะครับเพราะว่าเปียกหมดแล้วทั้งสองคนเลยนะครับ ก็
ตอน
สำหรับคลิปนี้ก็โอเคครับ
อย่าเพิ่งครับตอนนี้ผมผมกำลังตัดเหล็กด้วยน้ำนะครับ
ให้เด็กได้เล่นน้ำได้ฉีดน้ำกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลา ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอ่าเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีก่อนเลยสวัสดีเลยบ๊ายบาย
จะฉีดน้ำใส่กล้องเลยนะ
เอ้ยไม่ได้สิอ่าบ๊ายบายค่ะ